สวัสดีครับกระผมเด็กชายรัฐปกรณ์ ไร่ไสวได้รับคัดเลือกให้รับรางวัลคนดีศรีจังหวัดประเภทเด็กและเยาวชนของจังหวัดร้อยเอ็ดประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปัจจุบันกระผมศึกษาอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองโรงเรียนโพชัยชนูปถัมภ์อำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาร้อยเอ็ดครับ
กระผมได้ยึดหลักคุณธรรม ห้า ประการ กล่าวคือ พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา กตัญญู เพื่อปรับมาใช้ในชีวิตประจำวันครับ ด้านความพอเพียง คือ กระผมยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไม่ฟุ่มเฟือย ใช้จ่ายอย่างประหยัดมัธยัสถ์ ไม่ใช้จ่ายเกินตัว ด้านวินัย กระผมตื่นแต่เช้ามาโรงเรียนให้ทันเวลาเข้าแถว มีความรับผิดชอบตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ขยันหมั่นเพียรแสวงหาความรู้ จนได้รับเกียรติบัตรนักเรียนที่มีผลการเรียนดี มีเกรดเฉลี่ย สามจุดห้า ครับ และได้รับมอบหมายให้เป็นนักดนตรีประจำวงดุริยางค์โรงเรียนโพชัยชนูปถัมภ์ รับผิดชอบเป็นแกนนำชมรม To be Number One โรงเรียน ร่วมงานกับชุมชนอยู่เสมอ ด้านความสุจริต กระผมไม่เคยคิดคดโกงใคร ใช้ชีวิตด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ไม่เบียดเบียนผู้อื่น รู้จักพอประมาณตน ด้านจิตอาสา กระผมได้ช่วยเหลืองานต่างๆ ในโรงเรียน ชุมชน สังคม ทั้งในระดับอำเภอ ระดับจังหวัดอยู่เสมอ ด้านความกตัญญู กระผมให้ความเคารพกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่ ครู อาจารย์ ตลอดผู้มีพระคุณและแสดงออกซึ่งความอ่อนน้อมถ่อมตนอยู่เสมอ กระผมจะตั้งมั่นต่อสถาบัน ชาติ ศาสนา และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ และจะดำรงตนตามหลักธรรมพระพุทธศาสนาอย่างเคร่งครัด
จากผลแห่งความเพียรพยายามทำให้เด็กชายรัฐปกรณ์ ไร่ไสว มีผลการเรียนในระดับที่ดีเยี่ยม และได้รับรางวัลดังนี้ ได้รับรางวัลระดับชาติจากกระทรวงวัฒนธรรม รางวัลยังสมาร์ท ยังทำดี ประเภทเด็กระดับจังหวัด ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับรางวัลนักเรียนพระราชทาน โครงการคัดเลือกนักเรียนเพื่อรับรางวัลพระราชทาน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากกระทรวงศึกษาธิการ รางวัลระดับชาติ ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง การแข่งขันขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ประเภทชายระดับมัธยมศึกษาตอนต้น รางวัลระดับชาติ
ขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ท่านทรงพลใจกริ่ม ท่านดอกเตอร์ดวงจันทร์โยงสุวรรณ ผู้อำนวยการโรงเรียนโพชัยชนูปถัมภ์ และขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านที่คอยสนับสนุนกระผม ขอขอบพระคุณครับ